สวัสดีครับ พบกับอาจารย์พัฒน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ต้องเรียกว่าเซตเนี่ยนะครับมีการขยับตัวขึ้นมานะครับ ค่อนข้าง ค่อนข้างดีมาต่อเนื่องเนี่ยนะครับมาได้หลาย หลายสัปดาห์แล้วนะครับ แต่ตอนนี้นะครับก็จะเห็นว่าในจังหวะที่มันไหลขึ้นมาเนี่ยนะครับ ตัวในแต่ละวันเนี่ยก็มีหุ้นที่ ขึ้นนะครับจะมากมากกว่าหุ้นที่ลงนะก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ขนาดแบบมีทิ้งลงมาสองวันเนาะนะครับ ก็ยัง สามารถ วันที่บวกฮะหุ้นส่วนใหญ่ก็ยัง ยังสามารถ ยืนในแดนบวกได้นะครับ มากกว่า ศูนย์จุดห้า นะครับ ก็เป็น indicator ชื่อ เอ ดี Line Bleed เนาะนะครับ ก็สามารถ add เข้ามาได้นะครับ อันนี้ก็คือใส่เส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันด้วยนะครับ แล้วก็ ใส่เส้นกลางนะครับ ก็คือ vertical line นะครับ ตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ โอเค ก็ตอนนี้นะครับ ต้องเรียกว่า เซตกำลังมาทดสอบแนวต้านที่สำคัญเลยก็คือที่เส้น ห้าสิบ วันนะครับ ก็อยู่แถวๆตรงนี้เลยนะครับ หนึ่งสองห้าศูนย์ ก็หวังว่า จะผ่านนะครับ ถ้าไม่ผ่านนี่ก็จะ ต้องเรียกว่าเสียวๆหน่อยนะครับสำหรับในแนว วีคนะครับ ก็ยัง แนวต้านยังขึ้นไปอีกไกล หนึ่งพันสามร้อย นู่นนะครับ ในแนวมันไปเลยนะครับ มันก็หลังจากนะครับมาทดสอบ จุดสำคัญนะครับ ก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็ขยับเด้งขึ้นมา ก็คือตรงนี้นะครับที่มันเด้งขึ้นก็ ส่วนหนึ่งก็คือเป็น แนวนะครับที่ค่อนข้างสำคัญในตัวมันนะครับ ในตัวมันเลยกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า เป็นสัญญาณที่ค่อนข้างดีนะครับ ว่ามันน่าจะ ฟื้นตัวได้ แต่จะฟื้นตัวจริงหรือเปล่า ก็ต้องมานั่งดูนะครับ อ่าแล้วแต่ว่าเราจะกระทบยังไงนะครับ ซึ่งวิกฤตเนี่ยเวลากระทบตลาด มันจะมีอยู่สองแบบว่าเราเนี่ยเป็นคนกระทบโดยตรงหรือเปล่านะครับ หรือว่า เราเนี่ยจะเป็นคนที่ ประเทศอื่นเขาเกิดแล้วมากระทบที่เรานะครับ ถ้ากระทบโดยตรงนะครับ ก็อย่างช็อตตรงนี้นะครับ ก็จะกระทบแบบ นานหน่อยนะครับ ตั้งแต่เนี่ยลงมาจนสุดก็คือ สี่สอง นะครับ สี่หนึ่ง นั่นแหละนะครับ กว่าจะ ปรับเป็นขาขึ้นได้นะครับ สมมุติคิดที่ break high ตรงนี้แล้วกันก็ สี่หก นะครับ แต่ถ้าเกิดวิกฤตมันเกิดที่ภายนอกนะครับ อันเนี้ยตอนปี ห้าสอง ก็ลงมาแค่ไม่กี่เดือน แล้วก็ วิ่งต่อไปเลยนะครับ แต่รอบนี้ก็คือวิกฤตก็ต้องเรียกว่า เกิดกันพร้อมกันทั้งโลกนะครับ ถามว่าเคยเจอไหมก็ไม่เคยนะครับ ทีนี้ มาที่ประเด็นสำคัญของ วันนี้นะครับ ก็คือตัวราคาน้ำมันนะครับ ตัวราคาน้ำมัน ถามว่ามันสำคัญยังไงนะครับ ที่มันแบบลงมาเยอะๆเนี่ยนะครับ ต้องเข้าใจว่าหุ้นที่ Market Cap ใหญ่ๆของบ้านเราเนี่ย ก็คือกลุ่มปตท.นะครับ กลุ่มปตท.ถ้าเกิดใครจำได้ตรงเนี้ยนะครับ ที่มันลงมาตรงนี้นะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดที่ต้องเรียกว่าหุ้นส่วนใหญ่นะครับ หุ้นส่วนใหญ่ไม่วิ่งเลยนะครับ หุ้นส่วนใหญ่ไม่วิ่งเลยจำได้นะฮะ แต่ที่มันวิ่งเนี่ยมีแค่กลุ่มเดียวคือกลุ่มพี่ปตท.นะครับ คือคิดดูนะครับว่าพี่ปอวิ่งกลุ่มเดียวเนี่ยสามารถพาเซ็ตทั้งตลาดเนี่ยนะฮะ ดัชนีเซ็ตนะครับ break high ไปได้นะครับ ถามว่า timing นะครับ timing ของกลุ่มพลังงานเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงไหนอ่ามันจะอยู่ที่ตรงไหนก็ต้องเรียกว่าจำกันง่ายๆนะครับว่ามันจะโอเคนะครับฟึบอ๋อนะครับโอเคนะครับ <laughs> ก็ยังไม่เป็นอยู่ดีนะครับ กลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับ เวลามันวิ่งนะครับ มันจะมันจะมาช่วงท้ายๆนะครับ ท้ายๆของของไซเคิลเศรษฐกิจนะครับ เพราะว่าตัวเศรษฐกิจพอมันเริ่มฟื้นใช่ไหมครับ คนก็ขยันลงทุนนะครับ ขยันใช้จ่ายทำนู่นนี่นั่นกันไปนะครับ แล้วก็มันก็เลยทำให้ตัวราคาน้ำมันเนี่ยช่วงช่วงปลายๆของไซเคิลเนี่ยเป็นขาขึ้นน้ำก็ดันเซ็ตขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นของ Brent นะครับ ตัวน้ำมันเนี่ยจะมีอยู่สอง Index หลักๆที่เขาเขาดูกันนะครับก็คือ Brent กับ ดับเบิลยู ที ไอ นะครับ ดับเบิลยู ที ไอ เป็น West Texas เนาะก็เป็นของฝั่งอเมริกานะครับ Brent นี่ก็จะเป็นทะเลเหนือนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นอ้างอิงแบบทั้งโลกส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัว Brent กันนะครับแต่ว่าเมื่อวานนะครับเป็นวันที่แบบทั่วโลกตกตกตะลึงกันมากเลยก็คือราคาน้ำมันมันหลุดแบบหลุดลงมาได้ได้โหดมากนะครับก็คือถ้าเป็นฟิวเจอร์สัญญาใกล้ที่ที่กำลังจะหมดอายุนะครับหมดอายุเมื่อวานนี้แหละนะครับติดลบลงไป ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้ราคาฟิวเจอร์แปลว่าอะไร <laughs> ราคาฟิวเจอร์ติดลบนะครับแปลว่าไอ้คนที่ถือสัญญาขายอ่ะเวลามันหมดอายุอ่ะเออเวลา settle กันนะครับจะต้องมีการจ่ายตังค์ให้นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกๆดีนะครับโอเค อ๋อ เฮ้ย มันมีข่าว อ๋อ นี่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  อ๋อ เขา detect มาให้ด้วยเรื่องของ เอ่อ pattern นะครับ ตัว P คือ pattern นะฮะ <laughs> ของเว็บ investing dot com นะครับ โอเค ก็เป็น Brent Oil ก็คือชื่อตัวเนี้ย แอล ซี โอ นะครับ มี pattern อะไรมั่ง Doji Star Bullish อ่า ใครเข้าไปซวยฮะ <laughs> อะไรเนี่ย Falling Tree Method นะฮะ ก็คือต้องเรียกว่ามันเป็น continuous pattern นะเนาะ ก็แบบมันลงลงมาแล้วก็ย่อยย่อยพักตัวพักตัวแล้วแบบเบรกลงต่อนะ pattern เนี่ยเขาบอกว่าโคตรแรงนะครับ ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมานะฮะ โอเค ถามว่าทำไมเราต้องเอามาเป็น เป็นคลิปตรงนี้ด้วยนะครับ เหตุผลหนึ่งนะครับก็คือเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าน้ำมันนะครับเป็นหุ้นกลุ่มปตทเนี่ยนะครับเป็นกลุ่มที่ไซส์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีผลกับดัชนีเยอะนะครับ วันนี้แค่น้ำมันลงกลุ่มพี่ปอลงพาเซ็ตร่วงไปด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราบอกถึง timing ไปแล้วว่าเศรษฐกิจเนี่ยทั้งโลกเลยนะมันอยู่ในช่วงขาลงนะครับจากภาพของโควิดนะครับซึ่งมันอยู่ดีๆก็มาจากไหนก็ไม่ทราบนะครับโอเคทีนี้ก็มาดูโควิดนะครับก็จะเห็นว่าจริงๆมันก็เริ่มดีแล้วนะนะครับอย่างที่บอกทุกอาทิตย์ก็คือดู daily case นะครับถ้ามันเพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยลงทุกวันทุกวันเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับมาดู ยู เอส ก็ได้นะครับของอเมริกาเนี่ยนะครับก็จริงๆก็เริ่มเริ่มลดลงแล้วนะครับทำ triple top เลยทีเดียวเกี่ยวอะไรไหมเนี่ย <laughs> นะครับประเทศในยุโรปนะครับก็เริ่มเห็นสัญญาณลดลงกันในหลายๆประเทศนะครับเนี่ยอิตาลีฝรั่งเศสอิตาลีที่ว่าหนักๆเขาก็ยังแบบเฮ้ยค่อยๆน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆตอนนี้ที่น่ากลัวที่สุดก็จะเป็นแถวบ้านเราฮะอย่างอินเดียประมาณนี้เนี่ยฮะ <laughs> อินเดียเพิ่งมีวันนี้แหละนะครับที่การเพิ่มขึ้นเริ่มลดลงนะครับแล้วก็ประเทศอย่างตัวนี้สิงคโปร์นะครับบ้านเราก็หนักอันเนี่ยนะครับอินโดนะครับหนักก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็น่าจะคุมกันได้มาเลเซียนะฮะเหมือนความชันนะครับความชันเออมาเลเซียนี่คุมได้แล้วนะครับก็เหลืออินโดนะครับบ้านเราเอ้ามีแคมโบเดียมาด้วยไอ้โคลัมเบียนะอเมริกาใต้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะครับที่ต้องต้องติดตามนะครับโอเคแต่ผมว่า เอ่อถ้าเกิดมันมีตัวยาเนาะนะครับมันมียาที่แบบ รักษาแล้วมัน มันได้นะครับมันก็จะ เอ่อต้องเรียกว่า โควิดก็จะเริ่มจบลงไปนะครับ แล้วก็ ยู เอส Recession Dashboard อันนี้ชอบมากเลยนะครับ ก็ลิงก์อันแรกได้เลยนะครับ ค้น Google นะฮะคำว่า ยู เอส Recession Dashboard กำลังจะโยงให้ดูว่าตอนนี้นะครับเศรษฐกิจของ อเมริกาเนี่ย มันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับถ้าดูตัวเลขนะครับก็ ต้องเรียกว่ามันเข้า recession เรียบร้อยนะครับเพราะว่า ตัว ภาคประชาชนนะครับก็เละไปแล้วนะครับภาค การผลิตก็เละไปแล้วนะครับ ออเดอร์ออเดอร์อะไรหายหมดนะครับมาจงมาจิ้น กำไรไม่เหลือแล้วฮะ มีเหลืออันเดียวนะครับที่พยุงตลาดหุ้นได้ก็คือตัว Money Supply ซึ่ง รัฐบาลทั้งโลกใช้คำว่าทั้งโลก ไม่ใช่แค่อเมริกาเนาะนะครับ ที่จะ อัดเงินเข้ามานะครับ ก็ก็อันนี้เป็นเคสนะครับว่าเขาผ่านช่วง recession มาได้อย่างไรนะครับ ตัวที่ เขียวๆขึ้นมาก่อนเลยก็คือ Fed นะครับก็จะค่อยๆอัดเงินเข้ามานะครับ ฟิลฟิลลี่เฟดนี่คือ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับ ทีนี้มันก็จะค่อยๆ ค่อยๆอัดอัดเงินเข้ามาแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ความเชื่อมั่น กำลังการผลิตมันก็จะเริ่มขึ้นมาพอโรงงานเริ่มเปิดอะไรเริ่มเปิดเดี๋ยวประชาชนนะฮะ มันก็จะ เชื่อมั่นเองนะครับรอไปแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เนี่ย โรงงานเปิดเห็นไหมฮะ แล้วก็ job claim ก็จะเริ่มน้อยลงเพราะคนมีงานทำมีความเชื่อมั่นเศรษฐกิจก็เริ่มฟื้นนะครับก็ใช้เวลาประมาณสักปีหนึ่งนะครับก็ สามารถฟื้นได้ โอเค เพราะนั้นแปลว่าตอนนี้เนี่ย ถ้าถ้าเราหวังให้กลุ่มปตท.จะเป็นหัวหอกนะครับจะเป็นหัวหอกในการ ต้องเรียกว่าพาเซ็ต ขึ้นไปไกลๆเนี่ย ผมว่าไม่ใช่นะครับ อาจจะต้องรอก็คือ รอสัก ผมว่า สี่ห้า ปียังต่ำจนกว่ารอบใหม่ของพลังงานเนี่ยมันจะมานะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ กลุ่มไหนล่ะที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาเล่นกันนะครับก็จะเป็นกลุ่มที่ พอคนเริ่มมีงานทำก็จะเริ่มใช้เงินนะครับใช้เงินก็จะ เริ่มมาเดินทางเริ่มมาท่องเที่ยวนะครับ เนี่ยอย่าง เอ โอ ที นะครับ อย่าง Mint ก็อย่างเงี้ยนะครับคนก็จะ เริ่มมา ห้าง นี่ครับ พอเริ่มการใช้จ่าย คนก็จะเริ่มมีการ กลุ่มเทคก็จะเริ่มมานะครับ อย่างเช่นตัว อิเล็ก ต่างๆนะครับ อย่างเช่น เค ซี อี Delta อะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะเริ่มมาละ เห็นไหมครับว่า ไอ้กลุ่มตัวเนี้ย อิเล็ก เนี่ยมันจะมาแบบว่าหลังเพื่อนเลยนะครับ เพราะว่ามันต้องให้เศรษฐกิจมันฟื้นก่อนนะครับ พอเริ่มมีคำสั่งซื้อมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกลุ่มเนี้ย มันจะมานะครับ ก็แต่ตอนนี้ก็เลยวิ่งนะครับ แต่ว่าก็จะ วิ่งช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าออเดอร์ยังไม่มา อะไรประมาณนี้ มาดูปตท.กันบ้างนะครับ เห็นว่าน้ำมันลงเนี่ยนะครับ บังเอิญปตท.มันไม่ได้มีแค่ น้ำมันอย่างเดียวเนาะ มันก็มีแบบ หลายๆอย่างประกอบกันนะ เพราะฉะนั้น โอเค น้ำมันฝั่งน้ำมันควรจะไม่ไม่ค่อยดี แต่ว่าในฝั่งที่เป็นขายปลีกเนี่ย ก็จะเริ่มกำไรเน็ตๆ ก็อาจจะ กำไรลดลงไม่มาก อะไรประมาณนี้ นะครับ หรือว่าตัว โรงกลั่น นะครับ นะครับ โรงกลั่นก็เริ่ม เนี่ย ประมาณเดือนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเห็นภาพของการโดนทุบลงมานะครับ โอเค ซึ่งเราก็ต้องมานั่งดูตรงนี้นะครับ ว่าเฮ้ย เพราะนั้นโดยโดยส่วนตัวมองว่า ตรงนี้ยังไม่ใช่ timing ครับของคนที่เล่นหุ้นกลุ่มพลังงานนะครับ แล้วก็กลุ่มปิโตรนะครับ ยังไม่มานะครับ ยังไม่มา เราก็ลองมาดูอย่าง สมมุติจะดู ค่าการกลั่นนะครับ ค่าการกลั่นสิงคโปร์ ก็ ส่วนใหญ่ผมก็จะไปชอบดูตัวที่เป็น บทวิเคราะห์นะครับ มันก็จะมีของ Financial นะครับ ที่เขาแบบออกมาทุกอาทิตย์เลยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้ Financial จริงๆก็ไปผูกกับโบรกสบายโตะนะครับ นี่ แล้วก็เข้าไปส่วนบทวิเคราะห์เขานะครับ นี่ครับ ตรงส่วนบทวิเคราะห์เขาเนี่ยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Fundamental แล้วก็รายงานสินค้าโภคภัณฑ์ ก็มาดูวันนี้เลยนะครับว่า เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เข้าไปบทวิเคราะห์เนาะนะครับ Fundamental Analysis แล้วก็รายงานสินค้าโภคภัณฑ์ ที่ชอบอะครับ เพราะว่า เขาเขียนอธิบายมาให้เลยฮะ โอ้โห น้ำมันดิบนะครับ ก็ลดลงเพราะว่า เอ่อยังมีความกังวลเรื่องเศรษฐกิจดีมานก็ลง ก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันน่าจะยังไม่ใช่รอบนะครับ โอเค ค่าการกลั่นนะครับ เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะครับ ถือว่ารอดตายนะครับ คิดดูนะครับว่าค่าการกลั่นเนี่ย ติดลบครับ โอ้โห คือติดลบมาเป็นเดือนนะครับ แปลว่าอะไรครับ ค่าการกลั่นติดลบ แปลว่าขาดทุนทุกบาร์เรลที่ผลิตกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนในพวกปิโตรนะครับ ก็บวกลบสลับกันไป เม็ดพลาสติกปรับตัวขึ้นนะครับ ไอ้พวก เอช ดี พี อี นะครับ ขึ้นมาแต่พวก พี วี ซี เอ็ม วี จี พี ที เอ เนี่ย แย่ไปหมดเลยนะครับ โอเค ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะนั้นดูแล้วเนี่ยนะครับ เราเห็นว่าในเชิงทฤษฎีก็ไม่ดีนะครับ ดีมานด์ก็ไม่ดี มาดูราคาเรื่องของราคาน้ำมันราคาอะไรพวกเนี้ยก็ยังไม่ดีนะครับ แถมแบบค่าการกลั่นติดลบอีก เพราะนั้นสรุปได้เลยนะครับ สั้นๆว่าคลิปนี้ก็คือ หนึ่งนะครับ ราคาน้ำมันลงตามเพราะว่าเศรษฐกิจโลกชะลอตัวจากโควิด ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ไม่น่าไม่น่าตกใจอะไรนะครับ แล้วก็ timing มันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวพอจบโควิดนะครับ ก็อาจจะเริ่มมี demand นะครับ ขยับขึ้นมาปึ้งขึ้นมาช็อตหนึ่ง แล้วก็ไว้จะ sideway อยู่อย่างนั้นนะครับ ไปขึ้นตอนไหนนะครับ มันก็จะไปขึ้นช่วงไปปลาย cycle ของเศรษฐกิจเนาะ ก็ขึ้นมาแล้วก็จบเลยนะฮะ <laughs> โอเค เพราะนั้นโดยสรุปกลุ่มพลังงานก็ใครใครจะเล่นเนาะ ก็ใช้คำว่าต้องอดทนไว้หน่อย เดี๋ยวเจอกันนะครับ สวัสดีครับ